เรื่อง สกมนสูตร สุขหรือทุกข์อยู่ที่วิธีคิด ในเวลาเที่ยงวันของวันหนึ่ง ขณะนั้นอากาศค่อนข้างจะร้อน พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ทำกรรมฐานอยู่ในป่า หมู่สัตว์ทั้งหลาย ทั้งสัตว์สี่เท้าและสัตว์สองเท้า มีนกเป็นต้น ก็พากันพักผ่อน ในขณะนั้น ลมพัดอ่อนๆต้นไม้ที่มีโพรง ปล้องไผ่ที่มีรู ยามลมพัดก็เกิดเสียงขึ้น ในขณะเดียวกัน ต้นไม้กิ่งไม้ ก็เบียดสีกัน ทำให้เกิดเสียงขึ้น เทวดาที่อยู่ในป่านั้นเกิดความกลัวต่อเสียงนั้น จึงได้เข้ามาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกราบทูลว่า เมื่อฝูงนกพากันพักร้อนอยู่ในเวลาเที่ยงวัน ป่าใหญ่ส่งเสียงประหนึ่งว่าครวญครางอยู่ เสียงครวญครางของป่าใหญ่นั้น เป็นสิ่งที่น่ากลัวแก่ข้าพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เมื่อฝูงนกพากันพักร้อนอยู่ในเวลาเที่ยงวัน ป่าใหญ่ส่งเสียงประหนึ่งว่าครวญครางอยู่ เสียงครวญครางของป่าใหญ่นั้น ปรากฏเป็นสิ่งที่น่ายินดีแก่เรา